ก็ไม่ได้คุณแม่
ค่ะ
เร่งเยอะก็ไม่ได้มันเดี๋ยวเครื่องมันดับอากาศยิ่งร้อนมาด้ามมาอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
มาด้ามมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี
มาดามเพิ่นมาหอดเหรอเด้อมี เอฟ ซี หลายคนมาเพิ่นมาถึงไปขึ้นนั่นไทยเบิ้งแถวนะเพิ่นมาถึงเหรอเด้อมามามาบัดที่นี่
มาแล้วจ้ะแม่แม่แม่รีวิวนี่ก่อนมาของแท้มาแม่ดูมาดัมมาดัมนั่งมายังไง
สวัสดีค่ะ อะไรคะ
มาดัมนั่งมายังไงมาดัมนั่งมาอย่างนี้ มาดัมนั่งมาอย่างนี้แอร์ไม่เย็น
มาดามเพิ่นมีปัญหาเรื่องรถค่ะรถมีปัญหากันเลยมาถึงซาเนาะเอฟ
เร่ง
ซี เนาะ
เร่งไม่เร่งแรงไม่ได้เดี๋ยวเครื่องดับกันนะ ขอบคุณทุกคนนะคะมาแล้วไปกินเผื่อ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอาหารพาพามาดามกินข้าวแม่หน่องหิวแล้ว
ใช่ใช่ โอ้ยตายตายตาย
ว่าจะไม่รอแล้วเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าไงมามามา
โอ้ย ไม่เป็นไรนะ
นี่อาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะ
แม่ น้ำตาลูกจะไหล แม่น้ำตาลูกจะไหล
แต่ว่าทำไว้จนว่าแบบ
โอ
เบิ้งจนหม้ดคืนเอาคิดเบิ้งเอา
ย บอเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวลูกก็สิกิน
จนหมดขึ้น ทีหลังถ้าถ้านัดแต่ต้องนัดเผื่อ ถ้ามาเราทำกับข้าวไว้แล้วมันเย็นเนี่ย
ปาด ปาด
มันต้องเอาทุกอย่างไปอุ่นใหม่หมดเลยนะเนี่ย
บึบบับบึบบับรับโชคเดี๋ยวเอาอะไรมาฝากดูก่อน
นี่ พี่หมู
คุณเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หมูเดี๋ยวได้อุ่นกับข้าวใหม่หมดเลยนะเนี่ย
กล้องเอาเดี๋ยว ไม่เป็นไรลูกไม่ฮิแม่
มันเย็นหมดแล้ว
บอบอลูกบอฮิ
เจ๊หมูไปไหนมาหน่อย
ไก่ย่างโคสะจ้า ร้อนๆจ้าแม่จ๋า
นาดมาเอากับข้าวไปอุ่นให้หน่อย
กับข้าวไอ้ก้างสดอันนี้แกงแกงอะไรนะคะ เอ่อแกงเห็ดเอ้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อโอ้ยภาษาไทยผักหวานสองถุงสั่งพิเศษหน้าเซเว่น อันนี้ค่ะแล้วก็นู่นนี่นั่น
โอ้ยของฝาก
หมูพวงหมูนันโอของฝากมาต้อนกัน
ของฝากเยอะแยะเลยจ้า เอฟ ซี
จัดเต็มจ้าจัดเต็มจ้า
กำลังอันตำบักคุงค่ะกับเขากับจีได้ไปพูดให้เพิ่นไหมล่ะเพราะว่าเฮ็ดใบโดนค่ะพี่น้องแม่น้องถ้าได้กินของเศร้านางถ่ายกินของน้ำเพิ่นจนว่าสิสิกินก้อนแล้ววันนี้เพิ่นมาหอดแล้ว
ตอน ตอนใส่กัน คุณอ่ะ ตอนใส่กัน ตอนใส่กัน
ตอนแรกว่าสิกินก้อนเพิ่นหรอนะเพราะว่าแม่น้องหิวเขาถ้าได้กินของเศร้าแม่
กับ
เอฟซี
กับกับแทบตักขอโทษขอไปแม่น้องอุตส่าห์รอ แม่น้องอุตส่าห์รอลูก
เบิ้งของฝากเบิ้งเก่าเอามาฝากแม่น้องบักหลายเลยค่ะ
ไก่แม่น้อง
มาเอากับข้าวไปอุ่นให้หน่อยเพราะว่า
เหลือเหลืออีกสิบห้านาทีได้แม่น้องรอไก่สุกเพราะว่า
อ่ะอันนี้เอาไป
ร้านอาหารโคสะก็เปิดเที่ยงไงส้มตำอะไรกันนะ
อันนี้เอาไปอุ่นแล้วก็อันนี้ก็ไปอุ่นเนี่ย
ไปไปพัดไปพัดไปวี่ซอยกระเจ้า
จนหมดคืนไหมเอาไปอุ่นใหม่ เอาน้ำกินไปอุ่น เอฟ ซี เก็บกับของไปโดนจนมันเย็นมันสิบ่แซ่บ
อันนี้นะคะ อันนี้สร้างพิเศษเพราะอยากกินส้มส้ม
เอา
ส้มส้มส้มสั่งอะไรนะเขาเรียกอะไรไส้กรอกไส้กรอกหมู
เดี๋ยวไปเอาจานมาเดี๋ยวไปเอาจานมาก่อนเนาะ
บ้านู่นน่ะ ร้อนๆจากคุณผู้ชมคะร้อนๆจ้าร้อนๆจ้า คุณน่ะกลัวไม่อิ่ม กลัวไม่อิ่มสั่งมาเพิ่มอีกสองถุง
แกงเห็ด
แกงเห็ดสั่งพิเศษเลยแล้วก็หมูพวง หมูพวงสั่งมาเพิ่มมาต้อนกันเขาบอกว่าเขาสับไหมไม่สับเดี๋ยวกลัวจะไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นงามเป็นชิ้นเป็นเป็นชิ้นเป็นอัน
ยังก็ได้ว่าแต่ เดี๋ยวเอาจานเอาผลไม้เข้าไปพี่ก่อนเนาะ
อันนี้ออกมารีวิวเลย
กับข้าวเยอะเนาะเบิ้งแน่พี่
ไก่ย่างโคสาจะชุบฉ่ำ
พี่น้องเอ้ย
ทาดาทาดาทาดาคุณน่ะแม่ ทาดาทาดาทาดาเปี้ยงคุณน่ะ
โอ้ยบอกว่ากับเขามันหลายแล้วว่าต้องเอามา
โอ้ยให้พี่น้องเขาหลายถ้าเผื่อถ้าเผื่อเขาตามมาล่ะแม่
บ่หลาย โอ้ย
ถ้าเผื่อเขาตามมาล่ะจ๊ะ
กับข้าวเยอะแล้วอยู่นี่
ถ้าเผื่อเขาตามมาล่ะไม่ได้แม่
เอาช้อน
โอ้ย
เอาช้อนส้อมมาหน่อย
กินหมดมันหมดไม่ว่าบริวารเราเยอะแยะแม่
เฮาสิกินเหมือนบ่ล่ะนี่
บอบอยาก
หลายแท้
พอกลับไปให้ในพนักงานอยู่โรงแรมก็ได้แม่
ป้าดเบิ่งแน่
ลูกหลานเท่าหลายไอพี่น้องเท่าหลาย
กับข้าวกับน้ำเต็ม เบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งมาดามเพิ่นนั่น ซื้อ
อันนี้ไลฟ์สดเหรอคุณแม่ บอยบอยให้ไลฟ์คลิปซื้อ
อันนี้ทำคลิปหรือไลฟ์สดลูก
ตอน
คลิปครับ
โอเคคลิปโอเคจ้าจ้าจ้าอ่าคุณอ่ะ
ทำคลิป โอ้ยไก่ก็สองตัวยังไงสิกินเหมือนแบบที่นี่
โอ้ยใช่พี่น้อง
กินยังไงให้เหลือเนี่ย
กินยังไงให้เหลือ
กินอะไรให้เหลือ
พี่หมูเอาถ้วยมาหน่อยค่ะ
โอ้ยมือกระซันทั้งตื่นทางเข่าทั้งตื่นเต้น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
แกงเห็ดแกงเห็ดรวม
เป็น แกงเห็ดรวม
แกงเห็ดรวม ไอ้ไม่ใช่ลูกไอ้เขาเรียกอะไรน่ะผักหวาน
ผักหวาน
แกงเห็ดรวมผักหวานผักหวาน
ตำส้มตำมาเลยนะพี่หมู
มาที่นี่ก็ถามถามถามไอ้คนขายว่ามี มีอะไรนะ เอ็กแอนแม่แม่มี เอ็กแอน บอบอมันไม่ยานนะเออว่าเป็นอย่างเดี๋ยวจะไปซอยจะไปหา เอ็กแอน แถวแถวสวนนั่นแม่นองก็ดอกสิเป็นไปหาแง่ หาแง่มาลอยหนาว เพราะได้ถ่ายรูปสวยๆคุณน่ะ
มาค่ะมานั่งเลย
คุณมันเป็นคุณเป็นเกรงใจ
<laughs> นั่งเลยครับนั่งเลย
นั่งเลยค่ะ
นั่งเลยนั่งเลย
เตรียมกับข้าวรอ
ใจ ใจเสียแม่น้องตื้อตื้อตัดตัดสายไอ้ไม่ใช่ไม่ไอ้สายสายไม่ว่างโมเมนต์แม่น้องแล้วบอกแล้วเฮาแล้วบอก แม่น้องแม่น้องตีสาย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีจ้า
กลับกลับแล้ว
กับข้าวเต็มเลย
เดี๋ยวเอากระเป๋าลงมาก่อน
เอฟซี มากินน้ำกันเด้อนี่มาดามมาถึงแล้ว กับเขากับน้ำบ้านสวนเฮาแล้วพี่น้อง
อืม ไม่กินหลายเลยครับ
หลายอันหลายแนว อันไหนอุ่นแล้วก็เอามานะคะ
ไก่ไก่โคซานี่เป็นเก้ากินได้นะครับเนี่ย
อันไหนอุ่นแล้วก็เอา
แม่นค่ะ
เออ
มานะ
เป็นเก่ากินได้ค่ะไก่โทรศัพท์
เป็นสูตรเป็นสูตรแก้เก้า
มาคุณหมูมาเลยเด้อ
สวดแก่เก้าค่ะ
รักษาถูกตัวก็
สวดให้
<laughs> ปลาสมทอดไหม
ไม่จับ เครื่องวัดความดันเสร็จเรียบร้อยไม่ห่วงแม่
ปลาสมทอดอันนี้แกงเห็ด
อุปกรณ์พยาบาลลูกเดียว โอ้ทำไมเป็นบุญเนาะ
นี่ทอดหมูจ้ะ
แล้วเป็น เอฟ ซี คิวแรกด้วย เอฟ ซี วันแรกของวันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอฟ ซี วันแรกของวันแล้วทีนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกลัวแม่หน่องว่าเป็นมิจฉาชีพหรือยังไงก็ไม่รู้แอบแฝงมาก็เลยส่งหลักฐานว่าไทยเดียวกันนะเฮาเฮาไทยเดียวกัน น้องแอดมินเขาเลยตอบข้อความมาเอาเบอร์แม่หน่องส่วนตัวไปนะคะตายได้เบอร์ส่วนตัวแม่หน่องไป แต่อย่าถามฉันหลังไม่นะว่าเบอร์แม่หน่องเบอร์อะไรฉันไม่บอก <laughs> ฉันไม่บอกจ้าฉันเก็บไว้เป็นความลับของชาติ อืม
แต่แม่ไม่ยังแน่แม่
มาแม่คุณสาครมามา
โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อันนี้อันนี้พ่อคอนเด้อ
คอนโอ้นี่ตี
พ่อคอนนี่แหละพ่อคอน
ตายตายตาย
อยากใส่เสือยังบุ
ผู้เรียนดีละโอ้ยพ่อคอนอันนี้คุณแม่วันเพ็ญลืมแนะนะจ้าสวัสดีค่ะจ้าคุณแม่วันเพ็ญคุณแม่วันเพ็ญค่ะ
คุณแม่วันเพ็ญสวัสดีค่ะ คุณแม่วันเพ็ญเคยรู้จักหน่องไหมคะ
เอาแม่รู้จักบ่ เราก็ธรรมดา โอ้ย
แต่แม่ไม่ยังกินมื้อนี้แม่
โอ้ยเหมือนนี่เด้อเบิ่งแน่กับเขาจนบ่มีหม่องตั้ง คุณสาครมานะ
อัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา
เอา
เดี๋ยวมาดู
นำเสนอก่อนเนาะอันนี้ไก่
เสร็จก่อน
ไก่ย่างมาดามซื้อมาฝากแม่หน่องจ้า
ไก่ไก่ย่างโคสะจ้า
ไก่ย่างโคสานะคะ
ค่ะไก่ย่างโคสะ
อันนี้
หมูพวงหน้าเซเว่น
หมูพวงหน้าเซเว่นจ้า
แถวเดียวกันจ้า
อันนี้แม่หน่องทอดปลาหมึกไปเย็นจนว่าเด็กอุ่นแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่าแม่หน่องลงคลิปน่ะล่ะเพื่อนหัวตามา
แซ่บคือเก่าอะครับอยู่นี่ตอนมื้อนี้แซ่บคือเก่า
จนได้อุ่นบัดนี้มันอาจจะบ่แสบคือทอดไหม
บอเหนียวเหนียวเหนียวลูกก็สิกิน
อันนี้ซุปหน่อไม้นะคะซุปหน่อไม้
พูดนะ อันนี้ยังไม่ได้กินอันนี้อยากกินมานานแม่คือหูแม่แม่เหมือนแม่มานั่งในใจลูกเลย
อันนี้ทอด
อะไรนะปลาส้มเหรอแม่
ทอดปลาส้ม
ปลาส้ม
โอ้ยแม่ทำไมแม่รู้ว่าของโปรดลูกทั้งนั้น
อันนี้ต้มจืด
โอ้ย
ต้มจืดนะคะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยร้อนร้อน
อันนี้ผัดผักจ้า
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้แกงเห็ดมาดามเพิ่นซื้อมาเด้อนี่
ป้า
เอามา
แซบไม่แซบดูสีปากมาดามดูได้มาดาม
เอา คุณสาครนั่งเลยเนี่ยเลื่อนอันนี้ไปนั่งหัวโต๊ะเลย
ป้า พ่อ
พ่อคอนนั่งเลย
พ่อลูกขอถวายด้วยหนูขอละว่าหนึ่งจอกที่ให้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 รอนาน
เอาช้อนสั้นมาเป็นช้อนกลางหน่อย
ให้รอนาน
ขอช้อนสั้นหน่อย
ลูกไม่ได้ตั้งใจให้รอนานแล้วลูกตอดมา
นกไปยังครับ
บัวคันคันรถรถมันดับเนี่ยลูกเสียว่าก็จะได้เอาอะไรนะคุณออนเพนเอาอันรถมอเตอร์ไซค์มากันเนาะมอเตอร์ไซค์มานะแม่
ตอนแรกสิส่วนกันเอามอเตอร์ไซค์มา
มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะแม่คันรถมัน
ไม่มีรถก็ไม่บอกจะให้คนขับรถไปรับที่นี่รถเยอะคนขับรถ้ก็มี
โอ ยโบยากก็อยากให้คุณแม่ยากยิ่งกลัวว่าเอาว่าแม่น่ะไปอีเวนต์ทางอื่นต่อสิบ่ทาลูกว่ายุ่งวุ่นวุ่นวาย
แกงหน่อไม้จ้าไอ้แกงผักขี้เหล็กจ้า
อ่า
อันเดียวกันอันเดียวกันที่ที่ที่ลูกบิ๊กกินใช่ไหมหม้อเดียวกันบอ
แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กอันนี้ไม่อันนี้ทำใหม่ค่ะ
ทำไมบอสูตรเดียวกัน
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ป้า
ทำใหม่
ด ป้า
อันนี้เขาออกก่อนเนาะถ้ากินมันหลายเอาวางไว้ตัวนั้นก่อนเอาวางไว้ตัวนี้ก่อน
ดสาธุอยากกินอะไรก็ได้กิน ป้าดบัว คือแม่แม่หน่องแม่หน่องก็ต้องต้องสอนสูตรนะเผื่อไปถึงนู่นจะได้เพื่อเอาเอาไปต้อนลูกจะได้ถูกว่าสูตรแม่หน่อง
อันนี้ส้มหมูได้จ้าดิ
อันนี้แค่ไปเอาไปซับ
เอาแกะ
เอาไปสับมาก็ได้
จะสับเลยอุตส่าห์ไม่สับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นเป็นตัวสวยๆอ่า
เอาไปสับมาเลย อันนี้เด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ว่าของแสบ ของแซบนะคะอันนี้คือแหนมหมู
มันน่ะ ใบตองบางมากค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็มี เอฟ ซี มาฝากแม่หน่องเหมือนกันนะคะ
คุณน่ะ
เดยวนี้แม่หน่องมี เอฟ ซี เด้อ เพิ่นได้หยังแซ่บๆเพิ่นก็เอามาฝากแม่พี่น้องเนี่ย เอฟ ซี มาฝากแม่หน่องส้มหมูกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากมาให้กินเด้อจ้
จ้ากราบขอบคุณคุณด้วยนะคะ ป้าป้าอุตส่าห์แม่น้องแกะให้อีสัน
แม่ดามได้กินเลยนี่
โดยตรงเลยอุ้ยสแม่เป็นบุญเป็นฟ้า
ส้มหมูนะคะ
บุญพลามาสู่ใส่กันเนาะแม่เนาะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้พลามาสู่ใส่กัน
แม่น้องสิบอกว่าคนเฮาเนาะ
เอายกเลย
อ่า
ค่ะ
ครับ
เฮาบ่เคยหูจักกัน แต่อยู่ดีๆบังเอิญมาดามก็โทรมาแล้วได้มาเจอกัน
จะกลับแล้วนะเนี่ยอีกสองวันจะกลับแล้วจะบินวันที่หนึ่งแล้วเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็น สิ่งที่มหัศจรรย์
น้อยเลยแม่
หูจักกันทางสื่อโซเชียลแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันจริงๆได้มีโอกาสมากินข้าวนำกันอีหลี
ใช่ ตัวเป็นๆกอดเผื่อทุกคนด้วยนะจ๊ะแล้วจะกินเผื่อด้วย
แม่ แม่น้องมามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ไหมค่ะ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ถือว่า
เอา น้ำตาไหลคน
อ่า
คน
เป็น
ทางนี้ทางนี้ให้แล้ว
ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะ
ทางนี้ให้แล้วแม่ทางนี้
เขาบ่เป็นพี่เป็นน้องกันมาพอกันนี่บ่เป็นเรื่องธรรมดาเราอาจจะ
คุณวันเป็นคุณวันเป็น
เราอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนด้วย
ใช่ใช่
เอฟ ซี อีหลีแม่หนองเสือเรื่องแบบนี้นะคะ
ใช่ดิฉันก็เชื่อค่ะ
เราอาจจะเป็นคนที่เคยเป็นญาติพี่น้องกันไม่ได้ชาติปางก่อนชาตินี้เขาเลยมาพอกันเนาะ
แม่อีหลีแม่อีหลี แม่อีหลีแม่ น้ำตาไหลแล้วคนรู้น้ำตาไหลแล้ว
อยู่ดี อยู่ดีๆก็ได้โทรหากันได้มากินข้าวน้ำกัน
บึบบับบึบบับมาเลยเอา
เดี๋ยวแม่น้องสิพานมาถามกินข้าวเราบันนี้สิพาเพิ่นไปเก็บบักม่วงน้อยไปบายโบกไปฝาก
ฟ้า
ลูกชายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
หัวหน้า
สิพามาดามไปเก็บบักม่วงน้อยบายโบกเดี๋ยวสิพาเพิ่นชมสวน
แม่เห็นหน่อไม้อยู่เด่น
แต่ว่าตอนนี้
เห็นหน่อไม้กับบักเล็บแมวข้างทาง
อัน
อันบักขามป้อมข้างทางขี่ลงมาบักพักกันเหลียว
เนาะน้อไม่น่ะนี่มันบ่มีเพราะว่ามันมันไม่ใช่หน้ามัน
มันบ่มี
แต่ว่าที่เรามีนี่คือเขาเก็บไป
โอ้เขาเก็บไว้เขาตุนไว้
เราเก็บถนอมอาหารก็คือเขาทำให้มันสุกแล้วก็แพ็คใส่ตู้เย็นไว้กินตลอดปี
อืม วิธีภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะของแม่เนาะ
ภูมิภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
พ่อแม่เอาพาเห็ดเนาะ
เนาะ
เอาเอากินแบบนี้เนี่ยกินกินกิน
การกิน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 ค่ะโอ้ยตายตาย
มามามากินน้ำกันบัว
แต่แม่แม่แม่นี่ขายบ่ได้แม่
โอ้
มีอะไรโอ้ย
ยตำบักหุ่งใส่บักกอกลืม